งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกราดกันหนักมากเมื่อได้ยินประโยคนี้จากปากของพี่หลิงหลิงคองที่พูดต่อหน้าน้องออมกรณ์นภัสค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็คือว่านะคะสองสาวของเราเนี่ยควงคู่กันออกงานค่ะไปพบปะนะคะพบเจอทักทายกับ FC แฟนคลับแฟนดอมนะคะที่ติดตามซึ่งก็มีอีกหนึ่งช็อตที่เรียกได้ว่าโอ้โหคุณผู้ชมคะหวานเอามากๆพี่หลิงหลิงของเรานะคะถึงกับหลุดปากพูดแบบนี้ออกมากันเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวที่พวกเราเห็นกันนี้เลยนะคะทางด้านของแฟนๆเองเนี่ยก็ได้มีการตะโกนเรียกน้องออมนี่แหละทีนี้ค่ะทางด้านพี่หลิงหลิงของเราก็รีบเดินมาอยู่ข้างๆน้องออมนะคะแล้วก็พูดคำว่า babe นั่นเองค่ะโอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าประโยคดังกล่าวนี้คือชัดเจนเอามากๆนะคะสำหรับคำว่า babe ที่พี่หลิงหลิงใช้เรียกน้องออมนะคะต่อหน้า FC แฟนคลับซึ่งช็อตนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะกรี๊ดกราดกันหนักมากสนั่นโซเชียลกันไปเลยละค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักน่ารักนี้ที่พี่หลิงหลิงนะคะเรียกน้องออมกรณ์นภัสกันค่ะ
You ready, babe? Let's go!
โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นประโยคเรียกสั้นๆแค่คำว่า babe ก็ทำเอาโลกโซเชียลเนี่ยหวานหนักมากจริงๆทำเอา FC แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายซึ่งแฟนคลับนะคะก็คอมเมนต์บอกว่าเอาเนียนเลยเฮียลืมนะคะน้องออม stun แต่ก็เนียนๆไปละกันนะคะเขารู้กันหมดแล้วเฮียหลิงชัดเจนขึ้นทุกวันนะคะต้องแบบนี้ก็คนมันรักอะเนอะพูดให้มันชัดๆไปเลยสบายใจแล้วนะคะเรียกเต็มปากเต็มคำเลยนะรอบนี้คุณคองเขาบอกแล้วนะคะว่าเขาคลั่งรักมากกว่าก็ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะแฟนคลับนะคะก็ยังเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องบางก็บอกอีกเหมือนกันนะคะว่าน้องออมสตาร์ทไปครึ่งวินาทีไม่ต้องเดากันแล้วนะไม่เขินกี่โมงยายหนูนะคะให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นเจ้าของนะคะคุณเรียกแบบเอเอยังไงนะรอบนี้แม่แม่ไม่ต้องอ่านปากแล้วนะโอ้โหต้องบอกเลยแหละค่ะว่าแฟนคลับเองคุณผู้ชมคะแพรวๆเป็นอย่างมากเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมายจริงๆทั้งบอกอีกนะคะว่าพี่หลิงเอาจริงแล้วหวานเกินนะคะเติมน้ำตาลให้แฟนๆตลอดน่ารักมากเลยครับพี่หลิงน้องออมเขินสุดๆเลยครับพี่ประกาศความเป็นเจ้าของแบบนี้ใครจะสู้ไหวล่ะคะโอ้โหก็จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะที่แฟนคลับเข้ามาแซวพี่ประกาศชัดเจนสักขนาดนี้เนี่ยเป็นใครจะสู้ไหวกันไปเลยล่ะคะเนี่ยเรียกได้ว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ทำเอาแฟนๆนะคะ FC แฟนคลับแฟนดอมที่ติดตามนะคะก็คือฟินกันหนักมากเมื่อเจอโมเมนต์นี้นะคะของพี่หลิงหลิงคองแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสที่มีออกมาผ่านช่องทางโซเชียลนะคะให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้นะคะสองสาวสุดสวยของเราจะมีโมเมนต์ความน่ารักความหวานอะไรนะคะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้พวกเรานะคะได้ติดตามหลังจากนี้คุณผู้ชมคะอันนี้นะคะเราก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะ
ทำยังไงดีคะหนูอยากมีแฟนแต่มีคนมาจีบหนูตลอดเลย แต่ไม่เคยชอบใครเลย